เริ่มต้นแมตช์แรกของฤดูกาล2024 25ใน The Time m แมชชีนภาคที่3นี้นะครับผมเรามา3รอบแล้วนะครับรอบที่3นะครับผมนี่ครับนัดแรกครับจะเจอกับนิวคาสเซิลนะครับในซิดคอมมูนิตี้ชิลด์ครับเกมเริ่มครับผมมาตอนเจอกับนิวคาสเซิลในซิดคอมมูนิตี้ชิลครับผมผมได้เล็กแล้วผมติดทุกตัวครับโอ้โห Harvey Barnes He takes And a substitution in the offing. Well, it has <episodes> come to nothing. And threading it through Could it be? Oh look you that not Oh now, to right alter things here's the substitution. So, two minutes of stoppage time to be added on. Can he put them in front? Oh, <coughs> is ม่เก่ีจบครับเกมเริ right. ่มครับผมเรอัลมาดริดเจอกับอาร์เซนอลในศึกยูฟ่าซูเปอร์คัพครับผมเอาครับเกมเริ่มขึ้นหลังครับผมอาร์เซนอลเกียรบอลครับผมหลายแดงวิ่งไปแล้วครับเรียบร้อยครับสมบูรณ์สมมาอย่างโล่งเลยครับแล้วก็ไม่ต้องจับครับผม นี่ครับไม่มีโหดกว่าน,นี้อีกแล้วโอ้โหอ๋ออานจริงด้วยครับเขาซื้ออาโนมาครับโอ้โหเหียบเสาเลยครับตัวนี้ โอ้โหนี่ครับดูครับเปิดมาลูกนี้อืเคาะเคาะไอ้หญิงเปยไปไหนไม่รู้โอ้โหนี่ครับหมดสีครับโกแพ้เอ้ยนี่ครับนั่นไงกูว่าแล้ว โโอ้หเสียไม่ได้ก่อนครับจังหวะนี้โอ้โหข้างล่างนี่ปีนี้แต่กู้ข้างล่างไอ้บ้าเอ้ยครับเกมเริ่มครับผมอาร์เซนอลเจอกันิวัตเซน

โอ้สองศูนย์ครับผมจังหวะนี้ครับทากสามนะครับมาจากไหนครับผมโอ้เจ,จ๊ะเจ๊ะ <laughs> สามเหลี่ยมเต็ม <laughs> เลยครับ <laughs> เอาจัดเอาให้อยู่ครับผมไปเลยครับอ้าโดนอ้าหมดเวลาครับผมเรียบร้อยครับฤดูกาลสดใสของเรามาถึงแล้วครับผม <c oughs> เกมเริ่มครับผมมาเซน,นอบเปิดบ้านตอนรับการเป็นเย็นของแอสตันวิลล่านะครับผม <c oughs> มันไม่มีแรงวนะิ่งมาง้างขามาเกี่ยวได้

Keeper absolutely no chance oh, now with Vechorst. Good tackle. Well, make sure you join us for more Premier League action coming your way. It's Burnley facing Brentford. Oh, Stewart, they might be onto something here. Oh, a goal! oh, oh. About the finish. He really hits it with power and accuracy. Uh, okay. And a shot from Miles! Oh, oh, good oh, work wait. additional minutes. ชมด้วยการยิงผ่านไปแล้วสี่นัดนะครับสำหรับฤดูการนี้นะครับผมฮันสนนอรนะครับอยู่อันดับแปนะครับชนะสองแพ้2ครับผมเด็กหลักเดียวครับหลักเดียวครับผม